โอ้ย
เอาละครับวันนี้เราจะมาติวแคลหนึ่งนะฮะ ประเด็นแรกนะฮะก็คือที่เราออกข้อสอบก็คืออะไร เรื่องกราฟใช่ไหม
กราฟกราฟค่ะ ค่ะ
เรื่องกราฟกราฟก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรฮะลิมิต มามันมีอยู่สองแบบ เรื่องแทนค่ากับลิมิต นะเอาแรกก่อนนะฮะ นะสมมติว่ากราฟแบบนี้ฮะ อ่ะ ถ้าเขาถามว่า เอฟ หนึ่ง ตอบเท่าไหร่ครับ ทำเป็นงงทำเป็นงงอ่า เอฟหนึ่ง
สาม
เอฟ หนึ่ง ก็คือที่ไหนมี
สาม
x ก็แทนค่า y หา y เนี่ยหาค่า y ใช่ไหม
ค่ะ
ค่า y ตอบอะไรฮะ
สามค่ะ
ตอบสามใช่ไหมฮะจบ เข้าใจไหมฮะ
แต่
ข้อสอง ถ้าเราจะหาลิมิต ลิมิต x เข้าใกล้เลขหนึ่งซึ่งมันมีกี่ทาง
สองค่ะ
สองทางคือทางบวกกับทางลบใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้หนึ่งทางบวกกับหนึ่งทางลบมันเป็นยังไง
ใช่
คำว่าหนึ่งทางบวกก็คือทางขวา หนึ่งทางลบแปลว่าทางซ้าย หนึ่งทางบวกทางขวาหนึ่งทางลบทางซ้ายหนึ่งทางบวกแปลว่า x ตัวนี้จะต้องมากกว่าหนึ่งนิดนึง ใช่ไหมอ่าแต่หนึ่งทางลบแปลว่า x ตัวนี้ต้องน้อยกว่าหนึ่งนิดนึง ไม่ว่าตัวนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ทำเหมือนกัน ทางซ้ายคือประจุลบทางขวาคือประจุบวกท่องไว้นะซ้ายลบขวาบวกซ้ายลบขวาบวกเข้าใจนะอย่าผิดอย่าผิด step ทันทีอ่ะมา ลิมิตก็คือค่า x อะไรครับเข้าใกล้หนึ่ง ลิมิตก็คือถ้าแทนค่า x เป็นเลขหนึ่ง ให้ตอบค่าอะไร ค่า y นะลิมิตก็คือการหาค่า y เหมือนกัน ใช่ไหมก็คือการหาค่า y เหมือนกันหนึ่งบวกทางไหน
ทางขวา
นะว่าแล้วอ่าหนึ่งบวกทางไหน
ขวา
ทางขวาเนี่ยหนึ่งบวกอยู่ไหนอ่ะหนึ่งบวก
ข้างบน
เอ่อบนหรือล่าง
ข้างบน
ทางบนนี้คือหนึ่งอะไรฮะ
บวกค่ะ
หนึ่งบวกนะ มันเข้าใกล้เลขอะไรฮะเข้าใกล้เลขหนึ่งบวกแล้วจะเป็นไงฮะ ตอบ y เท่าไหร่
สาม
ก็ยังเป็นสามอยู่ เข้าใจไหม
ค่ะ
อ่า นี่เป็นเบสิกที่ง่ายที่สุดในโลกนะฮะ ต่อมาหนึ่งลบล่ะหนึ่งลบคือด้านไหน
ซ้าย ด้านซ้ายค่ะ
งั้นเราแบ่งครึ่งนะฮะซ้ายเป็นลบใช่ไหมขวาเป็นบวกเนาะเออ ก็หนึ่งลบก็ยังวิ่งเข้าใกล้ไหน เข้าใกล้ใคร
สามค่ะ
ก็ยังเป็นสามอยู่อันนี้เบสิกมาก ถ้าลิมิตของหนึ่งบวกกับหนึ่งลบเป็นไงกัน
เท่ากัน
เท่ากัน ให้ตอบว่าอะไรฮะลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง
เท่ากับสาม
ธรรมดาก็ตอบเลขอะไรเลย
สามค่ะ
ก็สามเท่ากันโอเคไหมอันนี้
โอเคค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งผ่านโจทย์แรกที่ง่ายที่สุดผ่าน อาคราวนี้ยากขึ้นมานิดนึงมานะ ก่อนจะเข้าข้อสอบนะฮะ เราต้องเข้าใจนี่ก่อน ให้มันสุดขั้วแล้วกันนะฮะ อ่ะอย่างนี้ ก็ประเด็นสองอันเหมือนกันนะฮะเข้าต้องหาอะไรครับ f อะไร f สอง ประเด็นที่สองหาลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้เลขสองแล้วกัน x เข้าใกล้เลขสอง ก็มีสองบวกกับสองลบใช่ไหม สองบวกกับสองลบนะ อามาดูความเข้าใจครับสองบวกแปลว่า ทาง
ทางขวา
ขวา สองลบแปลว่า
ทางซ้าย
ทางซ้ายใช่ไหม
มึงก็ตอบเลย
เออนะฮะ ไม่เป็นไรไม่ต้องแยกกันต่อก็ได้ฮะเออทางขวาเป็นบวกทางซ้ายติดลบนะ อ่ะสองอ่าประเด็นอันแรกก่อนแทนค่าก่อน เลขสองมีไหม สองมีไหม
มี
มีตอบอะไรฮะ
สอง
อ่ะไม่ตอบไม่ตอบหนึ่งลบหนึ่ง
ไม่มันมันโป่ง
เพราะอะไร มันจุดทึบอยู่นี่
ค่ะ
นะถ้ามีจุดทึบนะถ้ามีจุดทึบก็ตอบเลยฮะตอบ y เป็นเลขสองถ้าไม่มีทั้งสองล่ะ
หาค่าไม่ได้
เออถ้าไม่มีทั้งสองหาค่าไม่ได้นะฮะเข้าใจปะ อันนี้โป่งนะฮะอันนี้ทึบแล้วนะอ่ะต่อมา สองบวกตอบอะไร
สองบวก
แบ่งแล้วนะ สองบวกทางขวาตอบอะไร
ตอบสอง
ตอบอะไรฮะนี่ไงนี่คือสองบวกไง เข้าใกล้ทางขวาสองบวกตอบ
สองค่ะ
สอง สองลบ
สองลบ
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้สองลบคือตั้งล่างนะตอบอะไรฮะ ลบหนึ่ง
ห้า ลบหนึ่ง
เท่าไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่าไม่เท่าตอบว่าหาลิมิตได้ไหม
ไม่ได้
ลิมิต x เข้าใกล้สองหาค่าไม่ได้หรือไม่มีลิมิตก็ได้ เข้าใจไหมฮะ เออ โอเคไหม จบ รู้เรื่อง ทำโจทย์ข้อสอบมาดูซิ นะ ดูข้อที่หนึ่งแล้วกันนะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง นะเอาปีห้าหกมันก็ถามเหมือนกันนี่หว่า นะมาดูข้อหนึ่งแล้วนะ อ่าลองดูข้อสอบอันนี้ปีเท่าไหร่วะปีห้าเจ็ดใช่ไหม ปีห้าเจ็ดสามทับห้าเจ็ด สดๆร้อนๆเลยฮะสองปีที่แล้ว ทำไมไม่ให้ห้าแปดมาวะ อ่าข้อสอบจะเป็นแบบว่าอันนี้เลขอะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ลบสี่ เอาใกล้ลบสี่นะฮะอันนี้โจทย์ย่อมานะ นี่คือเส้นแนวดิ่งนะฮะ แนวกับแนวดิ่ง แล้วก็มีมาทางนี้ด้วย ใช่ไหมตรงนี้ลบหกอยู่นี่ โบที่ลบหกอ่ะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่วะไม่รู้อีก นี่ประเด็นต่อมานี่เป็นเลขแล้วเนี่ยเลขสองใช่ไหม เอาเฉพาะตัวที่มันมีจุดนะฮะ รูปแล้วหงายขึ้นไป อ่าคราวนี้อันนี้ก็เป็นจุดโบใช่ไหมที่ลบสอง โบนะฮะแล้วก็กราฟโค้งมา ปึ๊บแล้วก็ตัดที่อะไรฮะ ตัดที่เลขสองเนาะ เป็นจุดอันนี้จุดทึบอยู่ข้างบนจุดทึบอยู่ข้างบนก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งอยู่นี่นะฮะ โอ้โหซับซ้อนมากฮะจุด กราฟเมื่อกี้จากกราฟกราฟนี้คนละเรื่องนะฮะ นี่ขึ้นไปแล้วลงมาอีกนะฮะ ลงมาตรงไหนอีกอันนี้เลขห้านะฮะ นี่เลขสี่นี่เลขห้า แล้วกราฟเส้นตรงแบบเป๊ะเลยฮะ โอเค เขาถามอะไรบ้างค่อยๆถามไปแล้วก็ตอบไปนะฮะ อ่าเจอฟังก์ชันอย่างนี้ทำไง นะฮะ เอ่อ เอาประเด็นแรกก่อน ก็คือการเข้าใกล้ infinity รู้จักกราฟ infinity ไหม เอาเอาแค่เอาใกล้เลขลบสี่ก่อนแล้วกันเอาตัวเลขก่อนแล้วเนาะ infinity เอาไว้ท้ายแล้วกัน เอ่อลบสี่อยู่ไหน
ซ้าย
ลบสี่นี่นะ ใช่ไหมอ่าการที่เราจะหาลิมิตลบสี่ได้ต้องมีลิมิตอะไรบ้าง
ลิมิต
ลิมิตลบสี่ทางไหน
บวก
ทางบวกกับทางอะไร
กับลบ
ทางลบ ใช่ไหม เอ่อลิมิตลบสี่ทางบวกตอบอะไร เอากราฟไหนกราฟไหนสี่ทางบวกลบสี่ทางบวก ทางบวกคือฝั่ง
ขวา
ขวาตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ลบสี่ทางบวก ตอบอะไรเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตอบบวก
หาค่าไม่ได้
infinity
บวก
ใช่ไหมขึ้นไปข้างบนตอบบวก infinity อ่ะต่อมาฮะลบสี่ทางซ้ายล่ะ ลบสี่ทางลบก็คือตรงนี้ฮะตรงนี้ มันลงไปไหนลงไปเหวเนาะ
ลบ
เหวที่ไหนฮะ
ลบ
อ่านี่ลบสี่ทางทางซ้ายตอบอะไรฮะ
ลบ
ลบ infinity เท่ากันไหมเนี่ย
infinity อ่ะไม่
ไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันก็คือหาค่า
หาค่าไม่ได้
ไม่ได้ฮะหรือไม่มีลิมิตก็ได้ โอเคไหมประเด็นแรกนะข้อหนึ่งจบ อ่า ประเด็นที่สอง เดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อสองนี่เราต้องการหาลิมิต x เข้าใกล้ลบสองบ้าง ตอบอะไร มีลบสองทางบวกกับลบสองทางลบนะฮะ ตอบอะไรดี นะ ลบสองทางบวกตอบอะไรฮะไหนลบสองลบสองอยู่ไหน ลบสองการดำนะ มีลบสองทางบวกอยู่นี่ เราแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งในใจอ่า ลบสองทางบวกเอากราฟบนหรือกราฟล่าง
บน สอง
ลบสองทางบวก
บน เก้า
ฝั่งขวา กราฟล่าง มันวิ่งเข้าใกล้เลยฮะ
เข้าไป ลบ
เข้าใกล้ศูนย์ y เป็นศูนย์นี่มันโบที่ศูนย์
อ๋อ
ก็ศูนย์ไป ใช่ไหม แล้วก็ลบสองทางอะไรฮะทางลบตอบอะไร
สอง
นี่ไงทางลบ ลบสองทางลบนะลบสองทางลบ ตอบอะไรฮะ
สอง
สอง เท่าไม่เท่า
ไม่เท่า
ไม่เท่าก็บอกว่าหาค่าไม่ได้เหมือนกัน เข้าใจ เออ ใช่ไหม ทันไหมทันไหม งงงงงงนะ ประจุบวกฝั่งขวาฝั่งขวาประจุลบฝั่งซ้ายนะฮะ อืม ต่อไปอะไรอีกครับข้อไหนข้อสามข้อสามอยากได้อะไร อยากได้ลิมิต x เข้าใกล้สองเฉยๆตอบอะไร ก็มีสองอะไรบ้าง
สองบวก
สองบวกแยกค่ายแล้วแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาออกมาจากกัน บอกแล้วให้จดโจทย์จะได้เห็นชัดๆเอาดูในมือถือเอาใช่ไหมนี่ อ่ามาสองบวกอยู่นี่สองบวกอยู่นี่อ่าสองอยู่นี่นะ ไล่ไป สองบวกตอบไล่ สองบวกคือตรงนี้เนาะสองบวกอยู่นี่นะสองบวกนะฮะ สองบวกตอบศูนย์นะฮะเข้าใกล้ y เป็นศูนย์ สองลบล่ะ สองลบก็วิ่งตรงนี้นะทางซ้ายเนาะสองลบอยู่ทางนี้ใกล้ๆสองเนี่ย ก็ตอบอะไรฮะ ศูนย์ทั้งคู่ ศูนย์คู่ตอบอะไรฮะถ้าเท่ากันไม่มีซ้ายไม่มีขวาตอบอะไรฮะตอบศูนย์ไป จบ พอเข้าใจไหม อ่า ต่อมาต่อมาข้อที่สี่ ข้อที่สี่เป็นอะไรเนี่ย เอ
เข้าใกล้ห้า
่ อ ลิมิตเข้าใกล้ x เป็นเลขอะไรฮะห้าของฟังก์ชัน f(x) ใช่ไหม อ่าต่อไปดี ก็มีห้าอะไร
บวก
ห้าบวกกับห้าลบแหละ ห้าบวกกับห้าลบ ใช่ไหมฮะห้าบวกห้าบวกตอบอะไร
หนึ่ง
ห้าบวกตอบอะไรฮะ
ตอบ
ห้าบวกตอบอะไรครับ
หนึ่ง
ห้าบวกตอบอะไรไหนห้าบวกอยู่ไหน ห้าบวกอยู่นี่ใช่ไหมห้าบวกตอบอะไรฮะ
หนึ่ง
ก็ตอบหนึ่งอยู่ดี ห้าลบล่ะ
ห้าลบตอบหนึ่ง
ตอบสองไหม
ไม่
ยั่วใจตอบไหมไม่นะฮะก็ต้องเข้าใกล้เลขสองอยู่ดีนะฮะเอาเข้าใกล้เลขห้านี่ห้าลบห้าลบก็ยังตอบเลยฮะ
ไม่ หนึ่ง เอา ตอบหนึ่งค่ะ
หนึ่งอยู่ เท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
ตอบหนึ่งถ้าเท่ากันตอบหนึ่งถ้าไม่เท่าหาค่าไม่ได้ เข้าใจยัง
ใช่
อันนี้เป็นลักษณะของโจทย์ที่เป็นแบบ เข้าใกล้ตัวเลข อ่ะถ้าเป็นเข้าใกล้ infinity ล่ะจะตอบอะไรดี เช่นตัวอย่าง โจทย์ข้อที่ห้าใช่ไหม ที่ห้านี่เป็นลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ตอบตัวเลขอะไร ไหน x เข้าใกล้ infinity ไหน
ขวา
ตรงไหนเข้าใกล้ infinity
อ่า
x เข้าใกล้ infinity อยู่ทางซ้ายฝั่งขวา
ขวา
ไหน ตัวไหน x เข้าใกล้ infinity x ห้าเอาไหม
ไม่
ไม่เอานี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกศรนี่ นี่คือ x เข้าใกล้อะไร
Infinity
x เข้าใกล้ infinity ตอบตัวเลขอะไรเนี่ย
ตอบหนึ่ง
หนึ่ง ใช่ไหม ตอบหนึ่งนี่นี่เนี่ยมันไปเรื่อยๆไงหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก x เป็นห้าสิบก็ยังตอบเลย
ตอบหนึ่ง
เออ อันนี้ทางไหนวะทางบวก เอาทางบวกก่อนทางบวกทางบวกตอบเลยฮะทางหนึ่งเออ ข้อหก ต้องการหาลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity เนี่ยลบ infinity อยู่ดูดูดูฝั่งไหนฝั่งนี้ไงนี่นี่นี่ไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆนี่มันตอบอะไรวะเลขเลขอะไรวะนี่
ใช่ ว้า
มันเป็นลบอะไรเนี่ย ลบสองเนี่ยใช่ไหมดูนี่
ลบหนึ่ง ลบสอง
ดูจาก นี่ออกนะฮะมันมีลบสองอยู่นี่นะสมมติว่าเรื่องลบสองนะฮะมันจะวิ่งเข้าไปแบบเส้นตรงปุ๊บอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ฮะอ่าเรียบเรียบหน่อยนะ ลบลบอ่าไปใกล้ๆอันนี้คือลบ infinity ถ้า x เข้าใกล้ลบ infinity ตึ๊ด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 ตอบอะไรเสมอ
ลบสอง
ลบสองเสมอ เข้าใจยัง ง่ายไหม โคตรง่ายเลย แต่ เขาต้องมานั่งติ๊กอีกว่าต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่ามาดีดูประเด็นต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องมาดูจากข้อนี้ อ่ะก็พอเข้าใจแล้วนะฮะว่า เป็นยังไง